กราบสวัสดีมิตรที่รักนักฟังที่เคารพ วันนี้พามาดู หลุมมหัศจรรย์ มันคือ หลุมอะไรสักอย่าง เกิด ขึ้นมาได้ยังไง เกิดเพราะฝนตก ตอนแรกมันก็หลุมเล็กอยู่ แต่พอฝนตกหลายๆทีเข้า มันก็ทั้งใหญ่ทั้งลึก มันจะเป็นอะไร ไหม
มันออกเหลียว
มันจะมี อะไรไหม มันจะเป็นประตู ไปสู่ อะไรไหม เราจะเก็บมันไว้อย่างนี้ คอยดูฝนตกรอบต่อไป สมชายรายงาน สมควรขับรถ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันต่อไป